สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับหกห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับงวดวันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับ เข้าไปหนึ่งสูตรนะครับห้าหนึ่งออกบนนะครับห้าหนึ่งตรงๆเลยนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าห้านะครับ โอเคครับวันที่สิบสามเข้าไปนะครับเข้าบนตรงๆนะครับ หลายคนที่ถามมานะครับว่าไม่คำนวณสูตรเดิมเลยครับคำนวณนะครับสูตรเดิมนะครับแต่ผมไม่ได้คำนวณให้ดูเฉยๆนะครับคือ สูตรที่ ที่คำนวณสูตรสูตรเดิมก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สองสูตรที่สามคือสูตรปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ รวมกันสี่สูตรนะครับมัดรวมกันครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรงทั้งสี่สูตรเลยนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละสูตรเลยนะครับผม มาดูสูตรแรกนะครับที่ผมคำนวณประจำนะครับสูตรแรกนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่คือสูตรแรกนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับ ดูสูตรที่สองนะครับ คำนวณได้ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับ สูตรที่สาม หกแปด แปดหก หกศูนย์ ศูนย์หก สูตรที่สี่นะครับ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ ศูนย์สอง ตัวเลขไม่เยอะนะครับ คือเลขไปกลับเฉยๆนะครับตัวเลขไม่เยอะนะครับ ซึ่งวันที่สิบสามนะครับเข้าสูตรที่สี่นะครับ วันที่สิบสามนะครับ เข้าสูตรที่สี่ห้าหนึ่งนะครับ มาดูวันที่สิบห้านะครับ จะเข้าสูตรไหนนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งครับ เด่นหนึ่ง วิ่งศูนย์ หรือใครที่ไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับให้จับเลขเด่นเลขวิ่งไปใส่เลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ